สภาพร่างกายตอนนี้ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็ยังก็ยังเหลืออีกเกือบเกือบเดือนนะครับก็จะพยายามให้เต็มที่ครับก็จะซ้อมให้หนักกว่าเดิมครับพอได้เข้ามาเก็บตัวซ้อมก็เต็มที่ครับมาซ้อมทุกอย่างก็จากไฟที่แล้วนะครับที่พลาดไปก็จะทำให้เรา ประมาทน้อยลง <laughs> ให้ป้องป้องกันตัวมากขึ้นครับได้ดูครับได้ดูไฟที่ชกกับเมืองไทยก็ได้ดูครับเขาเป็นมวยที่ตัวใหญ่นะอายุช่วงชกเขาก็ยาวกว่าแน่นอนอยู่แล้วว่าเขาตัวใหญ่เขาก็ต้องมีอาวุธที่หนักกว่าอยู่แล้ว ก็ไม่หนักใจครับไม่หนักใจก็เพราะว่าเราก็จะ ทีมเราก็เตรียมความพร้อมอยู่แล้วครับ เราก็จะพยายามใช้ประสบการณ์ของเรานั่นแหละ แล้วก็ใช้ ความว่องไวความคล่องตัว ความที่เราสะสมประสบการณ์มาก็จะพยายามทำให้เต็มที่ครับถ้าบอกว่าเสริมนะก็เสริมทุกลูกนะครับเสริมทุกลูกเพราะว่าจากไฟที่แล้วคือ เราแบบป้องกันตัวน้อยน้อยลงกว่าไฟนี้ก็ เสริมลูก ลูกหนักก็มีอยู่แล้วแหละแต่ว่าเสริมป้องกันตัวให้เยอะมากขึ้นครับไฟที่แล้วคือ ยังยังไม่ได้ออกอาวุธกันเท่าไหร่นะเพราะว่าเพิ่ง ยกแรกก็ ผิดพลาดก็คือ ประมาทไปหน่อยประมาทไปหน่อยครับ ใช่ครับตั้งเป้าแน่นอนอยู่แล้วว่าจะไปทวงบัลลังก์แชมป์คืนครับ อตอนนี้ก็มองแค่แบบมวยไทยก่อนครับมองแค่มวยไทยก่อนแล้วก็ ส่วนคิกบ็อกซิ่งก็คงเป็นอนาคตไม่แน่เหมือนกันครับคือเขาเขาพัฒนาขึ้น เขาเก่งขึ้น เขาเก่งขึ้นมาก แล้วก็ผมไปดูไฟท์ที่แล้วเขาก็ มีอาวุธที่โอ้เป็นชุดเลยอาวุธหนักมาก แล้วก็ช่วงนาทีทองเขายังดีเหมือนเดิมครับมั่นใจครับผมมั่นใจอยู่แล้วคือผม ผมเป็นนักสู้นะผมเป็นนักมวยนะ คือชกมาสี่ร้อยกว่าไฟต์นะครับยืนบนสังเวียนมายี่สิบกว่ายี่สิบกว่าปีผมก็ ทุกไฟต์ที่ผมขึ้นชกผมก็เต็มที่ทุกไฟต์ครับมั่นใจทุกไฟต์ครับ แน่นอนอยู่แล้วก็ต้องเสียใจนะครับเพราะว่าผมป้องกันแชมป์มาได้เจ็ดครั้ง ก็ครั้งล่าสุดที่ผมแพ้ก็ คือ ก็มีเสียใจนะครับแต่ว่าก็ดีที่ว่า มี แฟนๆมวยก็ยังให้กำลังใจก็ครอบครัวให้กำลังใจก็ เดี๋ยวผมก็จะกลับมาครับผมกลับมา ถามว่าความมั่นใจลดน้อยไหม ถ้าซ้อมเต็มที่ความมั่นใจก็เหมือนเดิมครับ รวมถ้าไฟนี้ก็ประมาณรวมๆสามเดือนครับน้ำหนักคือตอนนี้คือคู่ชกเขาตัวใหญ่ใช่ไหมผมเนี่ยพยายามเพิ่มน้ำหนักขึ้น กินให้มากขึ้นเสริมให้มากขึ้นเสริม แล้วก็เล่นให้มากขึ้นซ้อมให้มากขึ้นเพื่อจะให้ตัวมัน ใหญ่ๆขึ้นมา ก็ผมก็จะพยายามแบบ ซ้อมผมคือ ผมจะดูร่างกายตัวเองตลอดว่า อายุเท่านี้ตัวเองจะไหวไหม คือตอนนี้คือร่างกายผมยังไหวหัวใจผมยังมีไฟผมยังมีก็คือผมก็ทำไปเรื่อยครับ ของของตัวผมนะครับคือผมก็